ค่ะแม่
จ้าจ้า
ที่ว่าแม่ฝันแม่นสามตัวเคยเข้า
อืม เขา
เคยเข้าตัวใดแม่
แค่ เอากับเขาเก้าหกศูนย์ ตะส่วงตะส่วงปลายปี
ค่ะ
บางหันเลยบาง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 อยู่ในพรรษาก็หึ
ตัวใดอีกแม่
แล้วก็มา เจ็ดแปดเจ็ด เออเก้าเก้าศูนย์ก่อนแล้วก็เจ็ดแปดเจ็ดนี่มามามาตรงกัน
ค่ะ อีกยังอีกสี่
มันก็เลย สี่สองสอง
สี่สองสองอันนี้คือเป็นความฝันล้วนๆส่วนมากได้มาจากความฝัน
แมนแล้วก็มาตรงกันกับเลขที่เขาเอา
ถ้าฝันนี่แม่นเป๊ะเลยบ่แม่
แมนคันฝันกันไปให้เพิ่นเด้อเอ้ย
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
นะคะก็ยังอยู่ที่วัดป่าหนองช้างขาวนะคะ เข้ามาแล้วเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางเพจทางช่องด้วยนะคะ
ตอนไหนสิมา
สวัสดีค่ะแม่สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
จะได้แม่ขายดีบ่
ขายดีอยู่
ฮะเอาคือเบิดไปเถอะ
เหลือซ้ำนี่ล่ะ
ฮะ
ขายแต่เช้าแล้วแต่คนมาที่แรกๆเลยนะ
จะได้ คุณแม่ยังเกาะนี่ ฮะพี่น้อง
คุณแม่เกื้อ
คุณแม่เกื้อ
ค่ะ
คุณแม่เกื้อ
บ้านกู้แก้วบ้านจีบ
อ่ะเดี๋ยวเราจะมาสอบถามคุณแม่เกื้อนะคะท่านผู้ชมได้ยินข่าวว่า แม่เกื้อนี่ฝันดีอยู่เด้อแม่นบ่แม่
ฝันดีอยู่
งวดที่แล้วเขาบ่
งวดที่แล้วเขา ได้แม่ได้แม่แม่ตัวจริงๆเนาะแม่ได้เก้าสามแต่เขาบอกว่าให้กลับหัวลงนี่เด้อ
จ้ะ อืม
แต่แม่บ่กลับแม่ก็เลยซื้อแต่เก้าสามแม่ก็เลยว่านั่นแต่ว่าซุ่มอยู่รอบบ้านถืออยู่
จ้ะแม่ บอก แม่บอกเพิ่นบ่
แต่ว่าปู เอากระปูเป้ากระดาษให้เพิ่นให้มื้อสุดท้ายนั่น
อื มจ้ะ
เพิ่นบอกออกมาเพิ่นเอามาให้ยายไผซื้อเพิ่นก็ถือห้าพันอยู่เด้
บอก
เพิ่นถือห้าพันอยู่
โอ้
ก็สิว่าถือห้าพันตีอันยายไผว่าตายซ้ำแต่ว่ายังงานลงมานี่หลาย
ฮะ
ผู้เอาเลขออกมาอันเราถือ
ไม่เว้าคอยเลยบ่ได้ยินโอ้ย
อืม เราถือกัน
<laughs>
อ่ะห้าพันมาสั่น
ค่ะแม่
แม่ก็ แม่บ่ได้ซื้อว่ามื่อหันซื้อแต่อันเก้าสามนี่ล่ะ
บอก
เขาว่ากลับหัวลงบัดทีนี้ว่าสิไปกลับหัวลง เขาจ่ายครึ่งเดียว
อืม
หกสามเขาจ่ายครึ่งเดียว
แม่นแม่นนกก็บ่เอาคือกัน
เลยบ่เอา แม่น
อ่ะพี่น้อง
แต่ว่าเลข อันอาจารย์เลขผู้เพิ่นนั่นที่แม่ว่าน ผู้เพิ่นส่งนิดๆนั่นบ่ได้
คือว่าเอ่อเดี๋ยวสิ
งวดมหันไม่ได้
เดี๋ยวสิเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังนิดนึงนะคะเอ่อบางท่านอาจจะจำไม่ได้คือคุณแม่นี่คุณแม่เกื้อเจอกันที่วัดอะไรนะแม่วันนั้นเราเจอกัน
วัดหัวบึง
วัดหัวบึงวันนั้นเราเจอกันกับปู
ปู่เป่ากระดาษ
ปูเป่ากระดาษพี่น้องเพราะว่า
อืม
ก่อนหน้านี้ที่แม่ว่าได้โชคมากก็คือได้จากปู
ได้จากปู่แล้วก็ได้จากคนที่แบบว่า
จ้ะ อ่า
แกก็ อันนอแต่ก็ คันคืออยู่ธรรมดาเขาเกิดสิเป็นสิละแต่เขาบอกเลขแม่น
อืมอืม ค่ะค่ะ
อืมแต่ว่างวดว่าหันแกบ่ได้แกบอกเลยว่าแกบ่ได้ฝันแกบ่ฝันแต่ว่างวดนี้แม่พระท่านไปถามก็สิประมาณวันที่ เศร้าแปดเศร้าเก้ามือบุญพุ่นละมันสิไปถาม
แต่ว่าคันผู้ใดกลับก็กลับขึ้นหัวขึ้นโอ้กลับหัวลง
กลับขึ้นกลับลงที่เลขแม่นั่นคือถือ
เออกลับหัวลงนี่คือใดเนาะแม่เนาะ
แมน แมน
อืม
แม่ได้เก้าสามแต่สามนี่มัน
จ้ะ
งวดนี้แม่ได้ห้าแปดห้า
อ๋องวดที่แล้วนี่สามมั่นมาก
ห้านี่มัน แมน
งวดนี้ตัวไหนมั่น
วิ่งสามเลยงวดนี้ เลขห้าคืออยู่หลักหน่วย มันเลขห้านี่
หามาลัก
สิหาหยังทันล่ะ
หามาลักหน่วยบ่
แมน
โอ้
มัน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 
แล้ววันนี้
แต่ว่าเลขตัวอื่นนั่นหาใส่เอาแต่ว่า มาอยู่นี่นี่มาอยู่ต้นโพธิ์ทอง
แม่ไปขอและบอก
เขาเจ้าออกมาเอาเขาเจ้าแม่เห็นสามตัวเดียว
แม่ แม่คือบ่ไปรูปแม่หนูจะไปทาย
สามกับแปดมันกับตัวเดียวกันสามกับแปดมันกับตัวเดียวกัน
บ่ บ่
แม่ว่ากล้าเขาไปลูบคือแม่ไปลูบแล้วมือนั่น
อ๋อ
เพิ่นก็ว่าให้ลูบทีเดียว
อ๋อบ่ต้องรูป
ก็ได้กระสร้างว่าต้องลูบลำลีลำไรคือกันลำลีลำไรแล้วมัน
มันเคลื่อนเนาะเพิ่นสิหายเนาะ
มันแปรมันเคลื่อนมันหยังแม่ แม่ก็ได้สามตัวเดียวแม่บ่รู้ว่าสามหยังแม่เลยว่าเอาศูนย์ใส่ไปหยัง แต่ว่าสามกับแปดเป็นตัวเดียวกันแม่ก็ได้หามันแล้วบ่
อืม ค่ะแม่
แต่ว่าศูนย์สามนี่ก็งาม
อืม
เพราะว่าแม่แม่แม่ได้แต่สามตัวเดียว
อืม
ก็สี่เป็นศูนย์สามเพราะว่างวดนั้น แม่แม่นอนอยู่เนาะอยู่เฮียนแม่แม่สิเว้าให้ฟังบอกไม่คือไม่ตะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ปฏิกายนี่
ค่ะ
แม่นอนอยู่ แม่เลยเหลียวไปอยู่หน้าหมอนมันเป็นเลข
ค่ะ
มันเป็นเลขหกลางงางอยู่
อืม
เป็นเป็นเป็นได้เด้ เอ้าเลยเอิ้นบักลาว่าลาลามาเบิ่งอันเลขขนาดว่าซั่น
อืม
มันคือเป็นจังซี่บ่ มาเบิ่งเบิ่งแม่ผมใส่อธิษฐานปัดคันหกบ่มีหยังก็หกศูนย์นั่นแหละมันว่า
อื
เบิ่งบักลาเสียอธิษฐานปัดมาเลยอธิษฐานปัดรถตรงลงขึ้นไปเป็นเก้าบัดนี้
ม อืมอืมอืม
แม่ก็เลยว่าเอ้า มันก็สิเป็นเก้า เอาเก้าว่ามีหยังก็เก้าหกศูนย์ละแม่ว่าซั่น
อืม
เสียบ่
ค่ะ
แม่ซื้อถือแค่สองพันซื้อหกศูนย์
อันนั้นงวดนั้น
เก้าจังไหนพอเอามันออกเก้าหกศูนย์เต็มเต็มเลย
งวดนั่นนะคะคือออกตรง
ออกตรงๆเลยเก้าหกศูนย์เลย
ๆแล้วแม่ถือบ่นี่
ถือหกศูนย์ถือสองพัน
โอ้
แม่ยังเอ้าแม่
ขนลุกเลยพี่น้อง
เอ้าแม่แม่ฝันคิวอยู่เลยก็สิว่าฝันนั่น เดี๋ยวฝันมาไป ขี่รถนี่นี่รถคันนี้
ค่ะ
กับรถฟีโน่มันสิมีรถฟีโน่อันนี้มันเป็นทะเบียนสองเก้า
อืม จ้ะ
ศูนย์สี่อันนั้นเป็น
จ้ะ
สี่ศูนย์สองสี่ศูนย์เก้าสี่
ค่ะ
อืมฝันว่าขี่ควบกันแม่นปะ
อืม
แม่ก็ไปเอะใจแม่ก็นั่นฝันอยู่ตรงว่าฝันแล้วฝันอีกเอ้าคือเป็นซี่ก็เลยไปสอนซุมูฟังมูปกซื้อ
อืม อืม
งวดนั้นมันออกมาศูนย์สี่สี่ศูนย์ทั้งล่างทั้งบนเลยเด้องวดปีกายขึ้นมาปีก่อน
ป๊าดคือฝันแม่นแท้อีแม่
เอาอีหลี ศูนย์สี่สี่ศูนย์ทั้งล่างทั้งบนเลย
โอ้ฝัน
งวดนั้น งวดนั้น
สาม
ยังจือบ่ลืมอยู่ก็สมาสัวแต่น้อเลยว่า
สามตัวคือเขาดอกบ่อยแท้แม่
บ่ว่าสองตัว ศูนย์สี่สี่ศูนย์มันออกล่างบนน่ะงวดนั้น
อ๋อ ค่ะ
แม่ยังจำได้ บาดนี้งวดล่าสุดที่แม่ฝันนั่น มันเป็นอันซี่ซี่นั่น อืมปีละเทียสองเทียจังฝันแต่ว่าฝันมันคิว
อืม อืมอืมอืม
ยายกินแดงเลยตีกินแดงลานจันเพชรเห็นปะ
ค่ะ ค่ะ
ตรงจากหน้าวัดป้าสี
อ๋อ
เออขึ้นไป
ค่ะแม่
ลานจันเพชรลานเงี้ยสิไปหาโรงพยาบาลน่ะ
อ๋อ ค่ะแม่
เลยเลยไปบอกให้แกฟังแกเลยตีซี่ซี่แม่ฝันพอก็ขี่รถ
อืม อืม
ขี่กะโลกไปเสียไปตำตั้งแต่กะโลกไปตำตั้งแต่นั่น
ไปเล่าสู่เพิ่นฟัง
อ๋อเราเลยตีซี่ซี่
เพิ่นเลยตีเลข
มันมันมีเรื่องอื่นกันเลยกันที่จะลองซี่ซี่ออกมาถึงตัวซี่ซี่
โอ้ก็ตีแม่นแท้ เนาะ
เพิ่นถือหกหมื่นพุ่นนี้ตอนนั้นยายจีนแดงแต่ว่าแม่บ่ถือแม่บ่เสียเพิ่นแม่บ่มัก
ว้า บ่ แม่บ่เชื่อเพิ่นตีแม่บ่มัก
แม่น
แต่ว่าเพิ่นตีความฝันแม่ถือ
แม่น แม่น เพิ่นตีความฝันแม่ถือแต่ว่าแม่บ่มักเลข
ค่ะ
ก็เลยบ่ซื้อ
หมายความว่าที่งวดนั้นนะบ่มัก
แม่น
เลยบ่ได้ซื้อ
นี่บัดนี้เว้าล่าสุดปีใหม่บ่หันไปว่านี่วังปีใหม่เลขเก้าศูนย์น่ะ
ค่ะ
บัดนี้หมู่แม่เลยจุดธูปขอพรธูปพุ่นละสามสิบหกดอกเป็นว่ามื้อปีใหม่เลย
ปีใหม่
แม่นจุดธูปคนหลายอยู่หน้าบ้านแม่อยู่หลังบ้านแม่ไปไอ้มันสิมี
ค่ะ จ้ะ
สนามอยู่หั่นมีเดินอยู่หั่นน่ะพากันกินปีใหม่พากันนั่งหกตุ่มพากันเข้าดาวเป็นว่า
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วเอาธูปมาจุด จุดแล้วจังได๋เก้าเก้าศูนย์เลขน่ะ บัดนี้ก็ขอพรพากันใส่โยตอน
อืม เอางวดนั้นมันออก
เก้าศูนย์
เก้าเก้าศูนย์ได้งวดน่ะหนูกระถือกอยู่งวดนั้น
นั่นละมันเลยเป็นเลขเก้าเก้าศูนย์
โอ้ยแม่สามตัวเลยเหรอ
เสียบ่ ถือคนละพัน
สามตัวป่ะแม่
ถือเก้าศูนย์นี่ละ
โอ้
มาโอ้พ่อมากก็ซื้อพุ่นละตอนนี้ก็เอาเถอะบัตรถือแต่พุ่นละพันสองพันหนึ่ง เลยคนหลายๆคนนั่น
คือ แม่แม่นี่จะเอ่อ คิวเรื่องความฝัน คือคุณแม่เกื้อนี่จะฝันแม่นเนาะเท่าที่ฟังนี่เนาะ
แต่ว่าบ่ค่อยฝัน
สามตัว
คันฝันนี่คือแมนอ่ะสามตัวนี่แตกเลยแมน
สามตัวแตกเนาะ นานๆทีฝันแต่ว่าถ้าฝันนี่จะแม่นมาก
แมน
สามตัวนี้เข้าตรงๆบ่แม่
มางวดงวดว่ามันออกเจ็ดเจ็ดยังเกาะมันออกว่าง
ค่ะ
ต่องวดต่อมางวดต่อเก้าศูนย์มันหมู่แม่เลยมือนั่นมือนั่นแม่ไปนั่งที่ร้านค้าหน้าวัดน่ะ
ค่ะ
บัดนี้มีมีมีรถคันหนึ่งเขาจะมาส่งของส่งของร้านค้าละ
ค่ะ ค่ะ
เขาจะเลยเอ้าแม่ผมแถมเด้อนี่ทูบ
อืม
ขอเลขว่าสั้นเพิ่นให้มาสามอัน
บ่แม่นเพิ่นฮู้ว่าเจ้ามักเลขพร้อมบ่
บ่เพิ่นจะแถมเพิ่นให้มาสามอันเลยพากันเลือกเลือกเอาอันหนึ่ง
บ่ อืม
เลยให้เด็กหน่อยมันไปจุด
อืม
จุดแล้วตั้งไปกระถางหน้าร้านแต่บ่มีผู้สนใจ
อืม
จุดไปจุดมาไปเบิ่งรถ เจ็ดแปดเจ็ด
อืม
เลขน่ะ
ป๊าด
เจ็ดแปดเจ็ดแม่นบ่บานนี้อันมันออกเจ็ดเจ็ดนั่น
ค่ะ
บานนี้อันกาเลยมาห้องอยู่ต้นโพนั่นต้นโพอยู่หน้าวัดเห็นมั้ย
ค่ะแม่เห็นอยู่
มันห้องอัน ออก ออก ออกมันว่าเนาะเอ้าจังไหนจังวางสีเนาะวานเอ้าคันว่าออกอีหลีกันออกแท้วางสิไปเลยเนาะกาต้น
บ่ ค่ะ <laughs>
ก็แม่นแม่นแล้วบ่ไผพาไปซื้อมันไปซื้อแต่แปดเจ็ดเจ็ดเจ็ดเพิ่นบ่พากันซื้อมันออกเจ็ดเจ็ดนั่นดิ
ค่ะ โอ้
เนี่ยเอาปีใหม่มาเนี่ย
ค่ะ
อ้าวงวด แต่ว่าคันบานมื้อนั้นเขาก็อันจุดอยู่แต่แม่บ่ได้ไปเบิ่งนำเขา
อืม
เขาก็ว่ามันมันเข้าตัวหนึ่งแต่แต่แม่ได้เก้าสามนั่น
ค่ะ
เก้ากับผมตัวเดียวกันมันบ่เลขแม่น
แมนเก้ากับหกสักคนซื้อ
ซ้ำนี่มันก็คือเป็นแนวทางให้เฮาแล้ว
โอ้ยคันซ้ำนั่นเขาเจ้าก็ปีนลงมาคือเก่าหั่นล่ะงวดที่แล้วคือได้เก้าสามแล้วแม่เนาะ
แม่นบ่ นั่นแล้ว แต่ว่างวดนี้ แม่นแต่ว่างวดนี้อย่าลืมแม่ได้ห้านี่มันห้านี่เป็นหลักหน่วยนี่มันอยู่แต่ตัวอื่นแม่บ่ล่ะกับแม่ไปรูปอยู่ต้นโพแม่แม่เลยสาม
ค่ะ งวดนี้ได้ตัวใดก่อน
ศูนย์สามกับแปดห้า
งวดนี้ได้ศูนย์สามกับแปดห้ามาฝากเอฟ
แม่น
ซี ใช่ไหม
แม่นแล้วก็จับใส่เหรียญกันเอาโลดแม่น
แต่อันนี้จะไม่ใช่ฝันใช่ไหม
ได้อยู่นี่ได้อยู่ต้นโพ
อันนี้คือได้ที่โพธิ์ทองเนาะ
แล้วก็ อัน อ่าตัวนี้ตัวนี้เลขฝันแม่ตัวแปดห้านี่
เลข เลขฝันนี่แปดห้า
แม่นตัวเลขได้อยู่ต้นโพนี่สามศูนย์ศูนย์สาม
อ๋อสามศูนย์ศูนย์สามเลขเส้นโพ
แต่ว่าเขาเจ้ามาเขาเจ้าเห็นสามห้า
อืมอืม
แต่ว่าแปดกับสามเป็นตัวเดียวกันได้แม่นบ่ก็เลยจับ
หนูหนูก็เห็นสามห้านะแม่
นะ อ่านั่นแหละจับวงใส่กันนะ
เออ ค่ะอ่ะแม่
เขาเจ้าเขาเจ้ามาเขาเจ้าก็นี่ก็เลยโอ้
ก็จะเป็นเอ่อตัวเลขของแม่เกื้อนะคะเดี๋ยวยังไงจะตามแม่เกื้อให้ตลอดแล้วกันเนาะเพราะว่าเอฟซี
อืม
อยากให้ตามมากเนาะ
อ่ามือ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 จ่อเลขสิออกคนละเดี๋ยวสิเอาเลขอาจารย์นั่นมาฝากดอกเอาเอาอันอืม
เอ่อ มัน อ๋อค่ะค่ะค่ะของครูเปากระดาษเนาะ
โอเค บ่ของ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 คนที่ส่ง
เดี๋ยว อ่ะโอเคบ่เป็นหยังเดี๋ยวให้แม่เอาตัวเลขเดี๋ยวเจ๊ตังจะโทรหาแม่ดีกว่าว่าแม่ได้ตัวไหนแล้วจะส่งให้
อืม ผู้เป่ากระดาษก็เอา อ่า
เอฟ ซี เผื่อ เอฟ ซี ได้ดูในคลิปนี้ถ้าโชคดีมีโชคลาภอยากจะร่วมทำบุญนะคะแม่เกื้อคนดวงเฮงฝันสามตัวก็เข้าสองตัวก็เข้าหลายงวดติดนานๆทีถึงจะฝันแต่ถ้าฝัน
อ่า มันฝันละแม่นเลย
นี่ฝันนี่ถ้าฝันนี่แม่น
อ่า งวดสี่สองสอง
แม่นเลยเนาะ
แม่แห้งยายหอยสลีตีสี่หนึ่งหนึ่งแม่นบ่เอาเด็กน้อยใหญ่ที่ที่ข่อยซอยขึ้นมาจากน้ำแม่นบ่
ค่ะ ค่ะ
เลยว่าเอาตาสันสี่สองสองว่าซั่น
อืม
บาดไปซื้อมันพากันเอาสี่หนึ่งมันออกมาสี่สองสองเห็นบ่
อื
โอ้ยให้ให้กันว่าซั่น
ม ค่ะ
ตะกี้ตะกี้บ่มีอันอันนี้บ่มีตังบ่เคยทันมานั่นบ่ทันบ่อ่าแม่น
YouTube แม่นจ้ะแม่ จ้ะอ่ะแม่ย้ำตัวเลขให้
ยังมี
เอฟซีหน่อยค่ะสำหรับงวดนี้นะคะใครที่ติดตามรับชมในคลิปนี้จะเป็นเลขของเจ้าแม่โพธิ์ทองแล้วก็เลขฝันของแม่เกื้อนะคะอ่ะ
ช่องเดียว อ่า ศูนย์สามสามศูนย์แปดห้าห้าแปดแต่หานี่มัน
ศูนย์สามสามศูนย์เป็นเลขฝัน
ใครจะวิ่งวิ่งเลยห้า
แล้วก็แปดห้าห้าแปด
อ่าตัดลิ้นกันเอาเด้อ
วิ่งตัวเดียวเม็ดเดียวตัวไหนแม่
ห้า
ห้าใครมีตัวไหนก็
จับใส่กันเอาแต่ว่าหานี่มัน
จับใส่เลย อ่ะยกยกเดี๋ยวถ่ายรูปกันหานี่บ่แม่หานี่บ่
ห้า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 
อ่ะโอเคขอให้เอฟ
ห้า
ซีโชคดีมีโชคลาภ
วัดหนองช่างคาวเด้อ
มีโชคลาภนะคะแม่ขอบคุณหลายๆจ้ะแม่สวัสดีค่ะ
อืม จ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม